พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป ห้า การงานอาชีพ
การซ่อมแซมเสื้อผ้า เสื้อผ้าที่เราสวมใส่เป็นประจำอาจเกิดการชำรุด เนื่องจากทำกิจกรรมต่างๆ ระหว่างวัน หรือเสื่อมสภาพเพราะใช้งานมานาน การซ่อมแซมจึงเป็นวิธีหนึ่งที่ทำให้เสื้อผ้าใช้งานได้ต่อไป โดยมีหลักการสำคัญดังนี้นะครับ
หนึ่ง เลือกวิธีซ่อมแซมให้เหมาะสมกับลักษณะการชำรุดของเสื้อผ้า เพื่อความทนทานต่อการใช้งาน สอง ใช้ด้ายสีเดียวกับสีเสื้อผ้าที่จะซ่อมแซม หรือสีใกล้เคียงกัน เพื่อความกลมกลืนสวยงาม สาม ซ่อมแซมก่อนซักรีดเสื้อผ้า เพื่อป้องกันไม่ให้เสื้อผ้าชำรุดไปมากกว่าเดิม